อ้าวดาวต่อไปครับ Chinasat 6B อันนี้ของจีนนะครับดวงนี้ดวงจีนช่องรายการของจีนเยอะเลย นะครับ LNB ตั้งอยู่ที่ 10:40 น.เอาไปดู LNB กันนะครับ 10 นาฬิกากับอีก40 นาทีสำหรับดวงนี้นะครับที่สมุทรสาครนะครับโอเคตัวเลขก็เขียนมาให้แล้วลองเช็คดูตัวเลขนะครับ 10 นาฬิกากับอีก40 นาที นะครับผมมีโพยนะครับ โพยการปรับตั้งนะครับเอาประมาณนี้นะครับโอเค หมุนได้เลยครับ เห็นไหมฮะปรับตั้งง่ายได้นะครับ ปรับตั้งเสร็จเรียบร้อยล็อกได้เลยครับตอนนี้เราลองหันหน้าจานมาฝั่งทิศตะวันออกดูบ้างนะครับ เรียบร้อยครับต่อไปครับตั้งมุมก้มครับ สำหรับมุมก้มของ Chinasat 6B อยู่ที่ 23.9 นะครับ ก็ประมาณ 30 นะครับประมาณ 30แปะมุมก้มตรงนี้เลยนะครับประมาณ 30 นะครับ แปะเพิ่มเข้าไป แงนขึ้นเลยครับ เปิด นี่ครับประมาณนี้ครับ30นะครับลองดูครับ เขย่า angle ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนนี้ angle เริ่มมีปัญหา ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับล็อกเลย ล็อกเลยครับล็อกเลย ดูไมค์ครับโอเคไหม ครับ เลยไปนิดนึง โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องครับ กดปุ่ม Z นะครับเลือกมาที่ Chinasat 6B กดโอเค ช่องแรกเลยก็ได้นะครับกดโอเคเข้าไป แล้วกด F1 ครับ ปรับหน้าจานครับ ปรับสายหน้าจานได้เลยครับกวาดหาเลยครับ ดูสัญญาณนะครับ เพราะตัวเครื่องเราตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะง่ายเลย นะครับ ถ้าเราหาสัญญาณไม่เจอสิ่งที่เราจะเช็คก็คือมุมก้มนะครับบางทีมุมก้มอาจจะผิดพลาด นะครับ มุมก้มอยู่ที่ อ้าวมุมก้มผิดนะครับ มุมก้มอยู่ที่มุมก้มถ้าผิดก็เรียบร้อยไม่เจอครับมุมก้มอยู่ที่ 23.9 นะก็คือ 24 นะครับไม่ใช่ 30 แหม บอกผิด จะได้รู้นะครับว่าปรับผิดทำไมมันไม่มานะครับเดี๋ยวตั้งมุมก้มใหม่นะ 23.9 นะครับ ก็ประมาณ 24 นะครับเดี๋ยวลองดูใหม่นะ 24 องศา นะครับปรับไปที่ 24 องศาเห็นไหม พอปรับไปถูกปั๊บเนี่ยมาเลยนะครับมาเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะเอาให้ดูขอดูใหม่ นะครับสำหรับดาวดวงนี้ก็คือประมาณ 24 องศานะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคนะประมาณนี้ครับ ทีนี้เช็ค มุมสายใหม่มุมกวาดใหม่นะครับ เนี่ยมุมกวาดใหม่ดูคุณภาพด้านขวามือนะครับ ลดลงนะครับลดลง ปรับไปคืนนะครับ ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช็คก้มเงยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ได้สัญญาณสูงสุดเท่าที่ทำได้นะครับ เช็คใหม่นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจก็วัด angle นะครับเอา angle วัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วัดมุมก้มดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่าองศาที่เรา ตั้งเนี่ยถูกต้องไหม 23.9 นะครับ 23.9 นะครับ 23.9 เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ประมาณ 24 นั่นแหละประมาณนะครับ โอเค เดี๋ยวลองปรับตั้งหน้าจานดูมาละสัญญาณมาแล้วนะครับ สัญญาณมาละ ค่อยๆปรับสายไปปรับสายไป นะครับให้ได้สัญญาณสูงสุดนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช็คมุมก้มมุมเงยแต่ละดาวเทียมเนี่ยความแรงสัญญาณไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะปรับให้ได้ 7-80 เหมือนกันนะไม่ได้นะครับ แต่ละดาวเทียมไม่เหมือนกันนะครับ เช็คก้มเงยใหม่ให้ได้แรงสูงสุดนะครับ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวไปเช็คเรื่องของช่องสัญญาณที่มันอ่อนๆแล้วเราก็ไปปรับละเอียดในช่องสัญญาณที่อ่อนๆนะครับ ตรงนี้ได้ประมาณนี้สูงสุดยัง ถ้าสูงสุดแล้วเดี๋ยวเราก็ปรับล็อกกัน สักครู่เนี่ยได้มาประมาณเกือบ60นะประมาณแถวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็ปรับละเอียดตอนนี้ผมอยู่ข้างๆถนนนะสัญญาณรบกวนจากรถที่วิ่งไปวิ่งมาก็อาจจะมีด้วยนะครับ58 59ปรับสายช่วยนิดนึง ประมาณนี้โอเคนะครับ ทีนี้ไปลองเช็คดูช่องรายการโดยเฉพาะช่องที่อ่อนๆนะครับ ลองดูนะครับ exit ออกกดโอเค ช่องที่อ่อนๆเนี่ยก็เขาบอกว่าช่องตัวนี้ ฟูเจียนนะครับตัวนี้เขาบอกว่าอ่อนดูที่ได้ดูได้ไหม ดูได้ครับเรียบร้อยถ้าอย่างนี้ก็ผ่านครับ ช่องอื่นๆที่เหลือก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ เจียงซู นะครับ
生理指标正常，开始进入森林觅食。
นะครับอย่างนี้ผ่านเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็ลองไล่ช่องดูนะครับสำหรับ Chinasat 6B ก็
故事发展到这儿啊，北极象群之独 象天也是终于迎来了圆满
50 กว่าช่องรายการนะครับ
大结局。
นี่คือวิธีการปรับตั้งแบบง่ายที่สุดมีสูตรให้เรียบร้อยนะครับ
这几天呢，我们除了关心大象去哪儿，还有一种动物也是牵动着大家的心。
สำหรับ Chinasat 6B เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
7月6号。